เสียงก่อนนะครับว่าเสียงมันคือเสียงอะไรนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ ฟังเสียงของอุปกรณ์ที่มันเสียหายนะครับ มันจะมีเสียงวีดขึ้นมานะครับ รถคันนี้คือ Camry ACV สี่สิบ นะครับ กับเสียงที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร เสียงที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นตรงข้างหน้านะครับ ซึ่ง วิธีการที่ เราจะเช็คเนี่ย มันมีหลายวิธีนะครับ แต่ว่า อีกวิธีหนึ่งของผมคือฟังเสียงจากข้างหน้าผมก็จะรู้เลยนะครับว่าเสียงที่มันวีดนี่มันคือเสียงอะไรนะครับ ผมจะทำการถอดไดชาร์จออกมา เพื่อจะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันเสื่อมสภาพที่อยู่ข้างในตัวไดชาร์จหรือว่าตัวอัลเทอร์เนเตอร์นะครับ ตัวไดชาร์จหรือตัวอัลเทอร์เนเตอร์ของตัว Camry ACV สี่สิบ เนี่ย ก็จะคล้ายกับ เอ ซี วี สามสามศูนย์ แล้วก็ตัวของ Toyota Wish นะครับ จะเป็น อันเดียวกันแบบเดียวกัน รวมทั้ง ตัว Vios นะฮะ Vios ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ตัว Vigo Fortuner นะฮะ Innova ก็เป็นแบบนี้หมดนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงนี้เพื่อนๆก็ ก็ต้อง สังเกตนิดหนึ่งนะครับว่ามันมาจากเสียงจากตรงไหนนะครับ มันจะดังก้องๆอยู่แถวๆกับตัวไดชาร์จนะครับ นั่นคือเสียงของอุปกรณ์ที่มันกำลังเสื่อมสภาพที่อยู่ข้างในไดชาร์จนะครับ เสียงที่มันดังมันมันไม่ได้โชว์ไฟรูปแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งมันก็จะโชว์รูปแบตเตอรี่นะครับเพราะว่า แรงไฟหรือแรงดันของกระแสไฟเนี่ยมันจะเริ่มตกลงไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากตัวแผงไดโอดเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการ กรองกระแสไฟจาก ตัว เอ ซี นะครับมาเป็น ดี ซี นะครับตัวตอนที่ไดชาร์จเนี่ย มันผลิตกระแสไฟฟ้าออกมานะครับถ้าไม่ผ่าน ชุดไดโอดเนี่ยมันจะเป็น เอ ซี นะ เอ ซี ก็คือไฟบ้านนะครับ เป็นไฟกระแสสลับนะครับแต่เมื่อมันผ่านชุดไดโอดปุ๊บมันก็จะถูกกรองนะครับตัวแผงไดโอดมันจะมีสองชุดนะครับชุดไดโอดลบกับไดโอดบวกนะครับมันก็จะกรองไฟให้เป็น ไฟ ดี ซี ก็คือไฟ สำหรับรถยนต์ไฟสำหรับรถยนต์เนี่ยเขาจะระบุเพศระบบระบุ ขั้วชัดเจนนะระบุเพศระบุขั้วเนี่ยหมายถึงขั้วลบก็คือขั้วลบคงสถานะขั้วลบตลอดกาลนะครับไม่มีการเปลี่ยนจากขั้วลบมาเป็นขั้วบวกนะครับส่วนขั้วบวกก็คงสถานะไว้นะแต่กระแสสลับเนี่ยมันก็จะสลับไปมานะครับ ฉะนั้นเวลามันเสียนะมันไม่มันไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นไฟโชว์นะครับแต่มันจะมีเสียงเตือนนะครับในส่วนของแผง ไดโอดนะครับ เช่นเดิมนะครับผมจัดการเปลี่ยนแผงไดโอดเอาแผงไดโอดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งแผงของไดโอดใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แน่นอนนะครับขนาดที่ใหญ่กว่ามันก็จะต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานกว่าตัวเม็ดไดโอดนะครับหรือแผงไดโอดที่มีเม็ดไดโอดขนาดเล็กนะครับ ซึ่งแต่มันก็ มีจุดเสียเหมือนกันนะครับถ้าเรา ทำการ ถ้าถ้าถ้ามันมีระบบไฟที่ช็อตมันก็เสียเหมือนกันนะจะใหญ่จะเล็กเนี่ยมันก็มีโอกาสเสียหมดเพียงแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะมีความทนทานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถึงอย่างไรนะครับมันก็มีอายุในการใช้งานนะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแผงไดโอด แผงละ สองพัน กับแผงละ แผงละ หนึ่งพัน นะครับมันก็มีโอกาสเสียได้หมดนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ราคามันไม่ได้ บ่งบอกว่าเราจะใช้อุปกรณ์ ได้นานขึ้นนะครับการดูแลรักษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ข้างต้นราคาไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าแผงถูกกับแผงแพงเนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่ากันนะครับไม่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 ใช่นะครับอยู่ที่ว่าเราดูแลรักษานะครับอย่าให้แบตเตอรี่นะครับน้ำมันแห้งนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิด ภาวะที่อันตรายมากนะมันก็จะส่งส่งผลเสียให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า ที่เกี่ยวเนื่องนะครับฉะนั้นก็ต้องหมั่นดูแลนะครับส่วนใครที่ใช้ แบตเตอรี่ที่เป็นระบบแห้งก็ไม่จำเป็นต้องดูนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นการถูกหลอกมากกว่านะครับซึ่งจะขายใน ชื่อของแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ จะสังเกตได้นะครับแบตเตอรี่กึ่งแห้งจะมี แผ่นสติกเกอร์ปิด ตรง รูที่ ไขเพื่อจะดูระดับ ของเหลวที่อยู่ภายใน แบตเตอรี่นะครับนั่นแหละครับเวลาเพื่อนๆลอกออกมาเพื่อนๆจะเจอ ช่องที่ไว้สำหรับไขเพื่อจะดู ของเหลวที่อยู่ข้างในนะครับ ถ้ากึ่งแห้งเนี่ยมันก็มีวันที่จะแห้งได้นะครับอย่าอย่าชะล่าใจนะครับผมเคยเจอหลายเคสเลยนะสำหรับ เอ ซี วี สี่สิบ หรือว่า เอ ซี วี สามสิบ รวมทั้ง ตัวของ Fortuner ด้วยนะครับฉะนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับเขา ทำออกมาเนี่ยเขาไม่บอกไม่หมดนะครับแบตเตอรี่กึ่งแห้งเนี่ยก็คือปิด การระเหยของ ของเหลวที่อยู่ข้างในนะครับทำให้มันระเหยช้าลงหรืออะไรประมาณนั้นฮะแต่จริงๆมันมันมีของเหลวอยู่ข้างใน พอเวลาเราใช้ไปนะครับประกอบกับ อุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิของเมืองไทยเนี่ยมันมีอากาศที่ร้อนอุณหภูมิที่ร้อนนะครับมันก็จะทำให้ของเหลวที่อยู่ข้างในเนี่ยมีการ ระเหยระเหิดอะไรประมาณนั้นนะครับ ระเหยไปนะครับมันจะต้องมีการเติมเข้าไปนะครับถ้าแบตเตอรี่เราแห้งมันก็จะมีผลเสียนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องก่อนซ่อมแล้วหลังซ่อมนะเพื่อนๆจะได้แยกเสียง ออกมาให้ชัดเจนจะได้คุ้นเคยกับเสียง ครับ เสียงที่ก่อนซ่อมแล้วหลังซ่อมจะเห็นถึงความแตกต่างกันนะครับว่ามันเป็นเสียงยังไง คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเสียงนะว่าเสียงมันเกิดจากอะไรนะครับยังไงก็ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์รวมทั้งเอา ความคิดเห็นของเพื่อนๆมาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆใช้รถที่เข้ามายังไม่กด ติดตามแล้วกด Subscribe นะครับรบกวนนิดหนึ่งนะครับกด ติดตามแล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานและก็ผมในการผลิตคลิปนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมทำจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม